สวัสดีครับ จากภาพนี้จะให้เห็นนะครับ รถพ่วงกินซ้ายสาเหตุเกิดจากอะไร ถ้าล้อหน้าลอยจากพื้นเมื่อไหร่ รถพ่วงจะวิ่งไม่ตรงทาง จะมาทางซ้ายตลอด เพราะขับเคลื่อนอยู่ล้อเดียว เดี๋ยวให้พนักงานทดสอบเลยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวจะลกยกหลังให้ลอยแล้วออกตัว เห็นไหมครับ ในเมื่อออกตัวล้อหน้าไม่ได้จับกับพื้นถนน ตัวรถพ่วงนี้ก็จะวนไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับ ลักษณะแบบนี้ครับ จากภาพต่อไปนี้จะเอาล้อหน้าลงพื้นแล้วครับ แล้วจะขับมาตรงๆ กลับมาแล้วครับ เห็นไหมครับ ในเมื่อล้อหน้าจับพื้นนี้รถพ่วงก็จะวิ่งตรง ลักษณะแบบนี้ครับ ถึงจะต่อล้อพ่วงตรงกันหรือเยื้องเดินหน้ามา สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า เซน การขับขี่โดยเส้นตรงทางตรงนี้จะไม่มีผล หรือเลี้ยวขวาก็จะไม่มีผลอะไร แต่ถ้าล้อพ่วงเยื้องเดินหน้ามา ยี่สิบ หรือ ยี่สิบห้า เซนนี้ ล้อถ้าเลี้ยวมาทางซ้ายล้อ ฝั่งพ่วงนี้ก็จะดันกับพื้นถนน ลักษณะต่อพ่วงแบบนี้จะใช้กับรถที่ขายของนะครับ เน้นนะครับ ขายของที่ตามหมู่บ้านมีลูกระนาดเยอะๆครับ หรือทางทางที่ไม่กว้าง ทางในเมืองก็จะใช้ลักษณะของการต่อล้อพ่วงแบบนี้ครับ สวัสดีครับ